ไปอีก
อ้าวเราจะไม่หุ้มไม้นะลูกเราเอากิ่ง ไม่ไม่เราจะไม่เอาไม้ประกบไว้ข้างนอกเอออันนี้วางอย่างนี้
เออเหรอคะ
เราสองชั้นเลยเหรอคะ
เออแล้วก็เรียงเรียงใบอย่างนี้
เออสวย
เอาคลี่ใบออกอย่าให้ใบมันพับ
ไม่ก็อาจารย์มาแล้วนะ
ไม่เอามัน
อ้าววาง
เห็นไหมอาจารย์ไม่
นำไว้สี่อันเลย
อาจารย์
กลับหัวกลับหางก็ได้เด็กแต่ว่า
มันก็เตลิดก่อน
มันจะแน่นไหมคะ
เออไม่เป็นไรหรอกแล้วเราค่อยแยกออก
อ๋อ
เวลามาเย็บเข้าเล่มอ่ะเราค่อยแยกออก เออคือสรุปว่า
อันนั้นมัน
ไม่ดีเนี่ย
คลี่จัดให้มันสวยๆแล้วก็กระดาษประกบแล้วก็เอาไม้ประกบมัด
อันนี้ไม่ต้องจัดให้สวย
อ่า
ปาดแม่งแบบนี้
อาจารย์แบบนี้ถูกไหมคะ
เออ
แล้วมันจะพับยังไง
แล้วก็พับเอาไม้สองอันประกบกันแล้วก็มัดเชือกเลย
อาจารย์แม่คะหนูเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมหนูไม่พอ
มัดให้แน่นเลยนะลูกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่พอ
เพราะว่าเราต้องการทำให้มันแบนเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ประกบให้แน่นมัดให้แน่น
แล้วเอาไม้อีกอันหนึ่งใส่
อ่านี่จัดสวยแล้วโอเคจัดสวยแล้วเราประกบประกบอย่างนี้แล้วก็
แผ่นไม้
แผ่นไม้อีกอันหนึ่งมา
แผ่นไม้
อีกอันหนึ่งมาประกบกัน ประกบทบสองด้าน
เอาอีกอันหนึ่งมาประกบ
เหมือนละ
ไหน
อ้าวไม้อีกอันหนึ่งมาประกบกันลูก
เดี๋ยวเขาแป้งให้
พูดถึง มีเหลือไหม
มีอยู่อันเดียว
อ่า แล้วเราก็ประกบแล้วก็ให้แห้งแล้วเราค่อยมาเย็บเข้าเล่มแล้วก็เขียนชื่อพันไม้ เอาปากกาเขียนไว้กับที่กระดาษก่อนก็ได้ลูกว่าต้นอะไร เนาะ เดี๋ยวเราจะลืม เดี๋ยวเราจะมาเย็บวันพฤหัส
อ๋อเหรอ
เขียนป้ายวันที่ อ่ะเดี๋ยวไปกลุ่มนู้นด้วย
อาจารย์เอาของกูของเพื่อนทำตลอด
ทำด้วยกันก็ได้เด้จะได้ประกบคู่จับทบกันได้
เออเองคือ
นักเรียนพอประประกบแบบนี้แล้วนักเรียนเอาเชือกมัดให้แน่น เพราะเราต้องการทำให้มันแบน
ทำด้วยกันได้เหรอ
เอาเชือกอัน
ประกบมัดให้แน่นที่สุดนะเราจะให้มันแบน
เอาเอาของมึงมาเอาไว้ใต้ของกูว่าของกูมันโต
อืม
อาจารย์แถวทำหนูไว้ตรงนี้ได้ไหมหนูพื้นที่ไม่พอ
ได้ได้ คือประกบให้แน่นให้แบนเพราะเราจะต้องทำให้มันแบนอ่ะมากลุ่มนี้ก่อน
อันนี้ได้เลย
ถ่ายถ่ายภาพนิ่งด้วยวิดีโอด้วยเนาะ
เดี๋ยวเอาเชือก
เราจะไม่ให้มันพองนะเราจะพับให้มันแบนเลย พับให้มันแบน เราจะไม่มีนูนๆขึ้นมาเออได้อันนี้สวยเลยอ่าสวยแล้ว
นี่ได้ไหมคะ
แบบนี้แหละ แล้วก็เอาไม้สองอีกอันหนึ่งมาประกบแล้วก็มัดเชือกมัดเชือกสองเส้นนะลูก ประกบเวลามัดประกบให้แน่นมัดให้แน่น
แล้วอันนี้มันใหญ่
มัน
เออ
อาจจะดูแค่บ้านเราแต่มันจะไม่อยู่
เวลามัดมัดต้องมีคนช่วยกดเชือกเนาะเพราะไม่งั้นมันจะไม่แน่นแล้วมันก็จะไม่แบนเราจะต้องทำให้มันแบน
ไม่น่าเอาดอกมาซ่อนกันเลย
อ๋อต้องมีคนหนึ่งกดกระดานไว้คนหนึ่งมัดเชือก
เออ กดกระดาษกดนั่นไว้เพื่อให้อะไรเพื่อให้แน่นไม่งั้นมันจะหลวมไปอ่ะอย่างนี้มัด
ถ้ามันช้ำเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไร คือเราต้องการให้มันแห้งให้มันแบนอยู่แล้วลูก
มาตรงกลาง
เออห้ามแบนห้ามพองเออห้ามห้ามพองต้องให้มันแบน
เอาขวานแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายตอนมัดเลยใช่ไหม
เออต้องกดกดตรงเชือกที่นั่นน่ะ ไม่ตอนมัดกันน่ะ ทำไงก็ได้ให้เชือกมันแน่นที่สุดไม่ให้มันหลวม ถ้าเชือกหลวมนี่ไม่ไม่โอเคนะ ไม่ดี จะต้องให้มันแบนที่สุดมัดให้แน่นที่สุด เพราะเราต้องการให้ตัวอย่างพันไม้เนี่ยมันแบนสามารถเย็บติดกับกระดาษ แบบสองมิติได้เอาไป
ใครเนี่ย นึกว่าแต่ไอ้วู
เออ แล้วก็มัดช่วยกันมัด มัดให้แน่นเพราะเราต้องการทำแบน อ่าไม่อัดวิดีโอไว้เหรอลูกไม่มีโทรศัพท์อัดวิดีโอด้วยไง อัดวิดีโอตัวเองด้วย อย่าลืมอัดวิดีโอไว้ด้วยนะตอนที่เราอัดตอนแพ็คแล้วเราเอาไปพิงแดด
เราเดี๋ยวเราช่วยมึงมัดก่อนเอาเชือกมาอัดก่อนแล้วช่วย
เออ สลับกันอัดสลับกันอัด
ถูกอัด
กดเชือกให้แน่นอัด
ต้องให้หญิงหาม
มัดมัด
แล้วก็
มัดเส้นบนหนึ่งเส้นเส้นล่างหนึ่งเส้นเป็นสองเส้นนะลูก
ในดูไป ตอน เอาเอายัง ให้กูช่วยกดไหมไปยัง
เชือกมันลื่นเธอต้องมีคนกดตรงปมที่มันขันกันน่ะ
ไปยัง มึงเอาเลย
เพื่อให้มันไม่หลวมห้ามหลวมนะ
นู่นนู่นส่งอันใหญ่นู่นมานู่น
อ่ะไปเสียมาจ้ะ